อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สลามไปยังนักเรียนนะครับ ชั้นป.1 นะครับวันนี้มาเจอกับคุณครู อับดุลลาห์ เจเยนะครับ ในรายวิชาของประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับ ในการ เรียนในช่องทางการเรียนออนไลน์ ในวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเรียนนะเรายกมืออ่านดุอาก่อนนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบิซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟะฮมัน อามีน อีกครั้งหนึ่งนะครับร็อบบิซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟะฮมัน นะครับในคาบนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องของการนับเวลานะครับ วิธีการนับเวลาและเดือน ถือเอาดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เป็นหลักนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยครูจะย้อนในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนในเรื่องของการนับเวลาในระบบสุริยคติ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะเรียนในเรื่องของการนับเวลาในระบบจันทรคตินะครับ นะครับการนับเวลาในระบบจันทรคติ ก็คือ การนับเวลาโดยเอาดวงจันทร์เป็นหลัก ย้ำนะครับเอาดวงจันทร์เป็นหลัก การนับเวลา จันทรคติเนี่ย ก็คือมันจะมีอยู่สองช่วงช่วง15ค่ำ ไม่ใช่มันจะมีค่ำขึ้นและค่ำแรง ค่ำขึ้นนับตั้งแต่ค่ำที่1จนถึงค่ำที่15ส่วนค่ำแรงเนี่ยนับตั้งแต่ค่ำที่1ถึงค่ำ15เหมือนกันนะครับ การนับเวลาในช่วงจันทรคติเนี่ย เดือนที่เต็มนะครับ คู่ขึ้น จะมี15วันตลอดนะครับรวมค่ำขึ้นและค่ำแรงนะครับมันจะมีครบ15วันแล้วก็รวมถึงมีครบ30วันนะครับ ส่วนเดือนที่ขาดเนี่ยข้ามขึ้น จะมี15วัน ส่วนข้ามแรงเนี่ยจะมี14วันรวมทั้ง มี29วันไม่เต็ม30นะครับ นะครับไม่เหมือนกันนะครับเดือนที่เต็มกับเดือนที่ขาดนะครับ นะครับการนับช่วงเวลาในแบบจันทรคติเนี่ยถือ วันเดือนโดยถือเอาดวงจันทร์เป็นหลักนะครับ ปีนักษัตรก็คือมี12ปีนะครับ โดยนักษัตรในของไทยเนี่ยจะมีลักษณะ เป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับมีตัวอะไรบ้าง มีตัว มีตัวหนู มีวัว มีเสือ มีไก่ มีลิง มีตัวอะไรบ้าง มีแพะ มีม้า มีกระต่ายด้วยนะครับ ซึ่งไก่เนี่ย เขาจะไม่เรียกว่าไก่นะ เขาจะเรียกว่า ระกา นะครับ ให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมนะครับ นะครับ ต่อไปให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ ข้อที่ 1ข้ามขึ้นคืออะไรคุณครูอธิบายแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับว่าข้ามขึ้น การนับช่วงเวลาแบบจันทรคติเนี่ยข้ามขึ้นนับตั้งแต่นักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะครับ ข้ามแรมคือ นะครับที่คุณครูสอนแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับ ให้นักเรียนเขียนลงในกระดาษรายงานนะครับ แล้วก็ ส่งครูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ